もうベッドから起き上がってお腹すいたって言ってるかもしれませんよ。
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาต่อกันที่ part ที่ 2 นะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ หรือในหนังสือเรียนก็คือบทที่ 14 ของเรานั่นเองนะคะ ใน part ที่ 2 นี้ยังเหลือเนื้อหาไวยากรณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไวยากรณ์ถัดไปนะคะสำหรับไวยากรณ์นี้นะคะ เราจะกลับมาที่คำกริยารูป てอีกแล้วนะคะสำนวนนั้นก็คือ v เตมิลุนะคะคำกริยาเตมิลุนะคะคำว่ามิลุในที่นี้นะคะ เป็นคำกริยาเสริมนะคะ เพื่อช่วยเสริมความหมายของคำกริยาหลัก ให้แปลว่าลองทำนะคะ ตัวอย่างเช่น明日お寿司を作ってみるพรุ่งนี้จะลองทำซูชิดู ต่อไปเป็นไวยากรณ์นี้เลยค่ะ v1 てからตามด้วย v2 นะคะคำกริยา 1 てからตามด้วยคำกริยา 2 นะคะ てからในที่นี้นะคะ จะบอกลำดับของการกระทำของการสองการกระทำนะคะ ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ โดย v1 เนี่ยจะเกิดขึ้นก่อน v2 นะคะ ตัวอย่างเช่น野菜を切ってから肉を切りましょうหั่นผักกันก่อนแล้วค่อยหั่นเนื้อ มาต่อกันที่ไวยากรณ์ที่ 5 แล้วนะคะ ในไวยากรณ์ที่ 5 นะคะ ก็จะพูดถึงคำ4คำด้วยกันนะคะคำแรกก็คือฮาจิเมนิค่ะ ต่อมาก็คือสึกินิโซเลคาระและไซโกนินะคะ โดยทั้ง 4 คำนะคะ เป็นคำสันธานนะคะ ใช้ในการบอกลำดับการเกิดก่อนหลังของการกระทำนะคะ โดยฮาจิเมนิเนี่ยแปลว่าก่อนอื่น ก่อนแรก อันดับแรกประมาณนี้นะคะซึกินิแปลว่า ต่อไปนะคะ และโซเลคาระแปลว่า จากนั้นนะคะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะไซโกนิแปลว่า สุดท้ายนะคะ ก็ทั้ง 4 คำเนี่ยจะเป็นคำสันธานทั้งหมดเลยค่ะ โดยตัวอย่างประโยคนะคะ นักเรียนสามารถดูได้นะคะ ในนี้เลยค่ะ ไวยากรณ์ที่ 6 ต่อกันเลยนะคะสำหรับไวยากรณ์ที่ 6 นะคะ จะเป็นสถานที่ที่มีผลของการกระทำปรากฏอยู่นะคะ ตามด้วยคำช่วยนินะคะคำช่วยนี้ในบทนี้นะคะ จะใช้แสดงสถานที่ที่มีผลของการกระทำนั้นปรากฏอยู่ ตัวอย่างเช่น เราเขียนชื่อลงไปนะคะ ชื่อนั้นไปปรากฏอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ใช้คำช่วยนี้ตามหลังสถานที่แห่งนั้นได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นこの紙にお名前を書いてくださいกรุณาเขียนชื่อลงในกระดาษแผ่นนี้ เราจะเห็นว่าเราจะใช้คำช่วยนิเนี่ยไว้หลังคำมินะคะ นั่นก็คือชี้สถานที่ที่มีผลของการกระทำนั้นปรากฏอยู่ค่ะ มาถึงไวยากรณ์ที่ 7 แล้วนะคะสำหรับไวยากรณ์นี้นะคะ จะเป็นรูป 1 ลักษณะนาม โมะตามด้วยรูปปฏิเสธนะคะ แปลว่าไม่เลย แม้แต่หนึ่งจุดจุดจุดค่ะ เรามาอยู่กันที่ไวยากรณ์สุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือไวยากรณ์ที่ 8 แล้วล่ะค่ะ เราเรียนรู้กันมาถึงเรื่องที่ 8 แล้วนะคะสำหรับไวยากรณ์นี้นะคะ จะเป็นอาจิ นิโอยโอโตะตามด้วยกะสุรุนะคะ โดยอาจิแปลว่ารสชาตินะคะ นิโอยแปลว่ากลิ่น และโอโตะแปลว่าเสียงนะคะ เราจะใช้เมื่อผู้พูดเนี่ยสัมผัสได้ถึงรสชาติ กลิ่น และเสียงนะคะ หรือใช้ในการบอกสรรพคุณนะคะของรส กลิ่น หรือเสียงนั้นนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหานะคะ ในหน่วยการเรียนที่ 5 นะคะ หรือในหนังสือเรียนของเรานะคะ จะเป็นบทที่ 14 นะคะ จะเห็นได้ว่าหน่วยการเรียนนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยละค่ะ แต่ถ้านักเรียนนะคะ ฝึกฝนทบทวนนะคะแล้วก็หมั่นทำแบบฝึกหัดนะคะ รับรองได้ว่าไม่ว่าเนื้อหาจะมากแค่ไหนนะคะ นักเรียนก็จะผ่านฉลุยเลยละค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้กันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ
They say you too piped up, but I think that I love you. Her mama a party girl, she just.